ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero Spotlight ของ Danusha ฮีโร่ระดับ A Danusha เธอเปรียบประดุจเทพธิดาแห่งอิสรภาพ ด้วยจิตที่มุ่งมั่นและทักษะการใช้ธนูที่โดดเด่นมากของเธอทำให้เธอเป็นผู้ชี้นำประชาชนในประเทศให้ลุกขึ้นมาต่อต้านจักรวรรดิไม่ใช่แค่เพียงป้องกันแค่ชั่วคราว แต่เป็นการลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อให้ได้อิสรภาพอย่างถาวร สกิลหนึ่งของ Danusha คือ Scarlet Arrow เมื่อกดใช้ครั้งที่หนึ่ง เธอจะยิงลูกศรกระจายออกไป สาม ดอก ทำ damage และติดสถานะเลือดไหล ศัตรูที่ติดสถานะเลือดไหลจะเสีย เอช พี เป็นเปอร์เซ็นต์ตามระยะทางที่เคลื่อนที่ ยิ่งเดินก็ยิ่งเจ็บนั่นเอง กดใช้ครั้งที่ สอง กลายเป็น Gale Arrow เธอจะยิงลูกธนูต่อเนื่องทุก ศูนย์จุดสอง วินาที ทำ damage รัวๆ สกิลสองของ Danusha คือ Punisher Arrow Danusha ยิงลูกศรแห่งการลงทัณฑ์ออกไป ทำ damage และ stun ศัตรู ยิ่งระยะห่างเท่าไหร่ damage และ stun ก็จะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย สกิลติดตัวที่หนึ่งของ Danusha คือ Bow Spread Shot เมื่อปลดล็อกแล้วจะเพิ่มลูกธนูกระจายของ Scarlet Arrow จาก สาม เป็น ห้า ดอก สกิลติดตัวที่สองของ Danusha คือ Penetrating Shot เมื่อปลดล็อกแล้วจะทำให้สกิล Punishing Arrow ยิงทะลุทะลวงเป็นเส้นตรง ทำ damage กับศัตรูทั้งหมด สกิลติดตัวที่สามของ Danusha คือ Deadly Poison เคลือบพิษลงไปที่ลูกดอก ทำให้สกิลของ Danusha ทุกสกิลเพิ่มสถานะติดพิษ และพิษสามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึง ห้า ครั้ง สกิลติดตัวที่สี่ของ Danusha คือ Ruler's Dance เมื่อปลดล็อกแล้วจะทำให้ค่าแม่นยำกับอัตรา critical ของอาวุธเพิ่มขึ้น จุดเด่นของ Danusha คือความสามารถในการ burst damage เพราะเธอมีสกิลทำ damage ถึง สอง สกิล และสามารถทำ damage ได้จากระยะไกลได้ เธอจะสามารถยิงสนับสนุนเพื่อนจากข้างหลังได้ดี เป็นฮีโร่ที่เล่นง่ายและใช้งานได้ทุกโหมด จุดอ่อนของเธอคือไม่มีสกิลหนีและค่า เอช พี ที่ต่ำ ซึ่งนี่จะทำให้เธอเสียเปรียบใน พี วี พี เมื่อเจอสายดวลทั้งหลายเข้าถึงตัว ในการเล่น พี วี พี โหมด สามต่อสาม หากอีกฝั่งเข้ามาล้วงไม่ถึงคุณ พวกเขางานเข้าแน่ เพราะคุณจะได้ยิงสกิลเบิ้ลเข้ารัวๆไปจน เอ็ม วี พี ลงหัว และอย่าลืมกดไลค์ Facebook ของ Garena Contra Return เพื่อติดตามข่าวสารกันด้วยล่ะ แล้วเจอกันในเกมนะ